ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
ฮัลโหลครับ ผลตรวจของคุณออกมาแล้วนะครับ คุณเป็นโรคหัวใจล้มเหลวระยะสุดท้ายนะครับ ผมเกรงว่าคุณอาจจะมีเวลาอีกแค่ประมาณ3 เดือนนะครับ
อาบน้ำเสร็จแล้วเหรอคะ เช้านี้คุณอยากกินอะไรดีคะ จะเอาสเต็กกับสลัดหรือว่าจะเป็นนมกับไข่ดาวแบบไม่สุกแบบที่คุณชอบดีคะ
พรุ่งนี้คุณไม่ต้องมาแล้วนะ
แต่สัญญามันเหลืออีกตั้งครึ่งปี คุณรอหน่อยไม่ได้เหรอคะ แหมไม่ต้องทำหน้าดุขนาดนั้นก็ได้ ฉันพูดเล่นเฉยๆ จริงๆอ่ะ ฉันก็ไม่ได้อยากอยู่กับคุณนะหรอกค่ะ ดีใจซะด้วยซ้ำที่สัญญาหมดก่อน
ว่าไงนะ ไม่อยากอยู่กับผมงั้นเหรอ
อืม ใช่ค่ะ เพราะฉันน่ะอายุก็เยอะแล้ว ก็อยากมีครอบครัว อยากมีลูก ไม่ได้อยากมาอยู่หลบๆซ่อนๆแบบนี้กับคุณหรอกค่ะอ๋อใช่สิ ในเมื่อสัญญาหมดแล้วเนี่ย แสดงว่าฉันก็มีแฟนใหม่ได้แล้วใช่ไหมคะ
แล้วแต่คุณ
นี่ครับคุณขวัญตา รบกวนด้วยนะครับ ส่วนนี้คือค่าชดเชยที่คุณพายัพมอบให้นะครับ นอกจากบ้านหนึ่งหลัง ก็ยังมีเงินสดอีก50 ล้านบาทโปรดรับไปด้วยนะครับ
นี่คือบัตรเครดิตของเขาค่ะ ฉันไม่เคยใช้เงินแม้แต่บาทเดียว ฝากคุณไปคืนเขาด้วยนะคะ อ๋อ แล้วก็ฝากบอกเขาด้วยค่ะ ว่าฉันไม่ต้องการเงินชดเชยอะไรจากเขาทั้งนั้น
ขวัญตา ขวัญตาเธอเป็นไรอ่ะ นั่งก่อน
นันทีลา เขาไม่ต้องการฉันอีกแล้วอ่ะ ครั้งนี้เขาไม่ต้องการฉันแล้วจริงๆอ่ะ
ไม่เป็นไรนะขวัญตา เด็กกำพร้าอย่างเราอ่ะ โดนทิ้งจนมันเป็นเรื่องปกติไปแล้ว เรายังไม่ตายอ่ะ ยังไงเราก็จะผ่านทุกอย่างไปได้นะ
นันทีลา ฉันอยากลาออกจากงานด้วยอ่ะ
ได้สิ เดี๋ยวเรื่องงานเนี่ย ปล่อยให้เป็นหน้าที่ของฉัน เธอก็พักก่อนละกันนะ หรือว่าจะกินให้อ้วนไปเลยดีล่ะ
อืม
งั้นกินอะไรดี สั่งเลยดีไหม
วันนี้มี CEO มาใหม่ ทำตัวดีๆล่ะ
อืม
สวัสดีค่ะทุกคน ฉันฟ้าใสนะคะ จะมาเป็น CEO คนใหม่ของพวกคุณทุกคนค่ะ ยินดีที่ได้ร่วมงานกันนะคะ
นี่ จะว่าไปอ่ะ หน้าเธอกับคุณฟ้าใสอ่ะ ก็ดูคล้ายกันอยู่นะ แต่เธอสวยกว่าเยอะเลย
อย่าชมฉันเลย จะเอาฉันไปเทียบคุณฟ้าใสอ่ะ คงไม่มีอะไรให้เปรียบเทียบหรอก
เฮ้ยมันก็แล้วแต่คนจะมองแหละ แต่เธอ คุณฟ้าใสอ่ะเพิ่งมาทำงานวันแรก ท่านประธานก็คอยไปรับไปส่งแล้วอ่ะ อย่างกับคนเป็นแฟนกันแน่
เดี๋ยวก่อนค่ะ คุณใช่ผู้ช่วยของท่านประธานใช่ไหมคะ
อ๋อ ใช่ค่ะ
งั้นเดี๋ยวรบกวนชงกาแฟให้ฉันสักแก้วนะคะ
ได้ค่ะ
เย็นนี้เราไปทานอะไรกันดีคะ แต่จะตามใจคุณก็ได้นะ
คุณฟ้าใสคะ กาแฟคุณได้แล้วค่ะ
กาแฟของคุณมาแล้ว
ขอบคุณนะคะ วางไว้บนโต๊ะก็ได้จ้ะ
ขวัญตา คุณฟ้าใสเรียกพบอะ
คุณขวัญตา จดหมายลาออกของคุณน่ะ ฉันไม่อนุมัตินะคะ
เพราะอะไรเหรอคะ แต่ว่าฉันกำลังจะแต่งงานแล้วนะคะ ถึงได้
แต่งงานแล้วก็ไม่เห็นจำเป็นต้องลาออกเลยนี่คะ คุณก็ทำงานไปสิ ผู้หญิงอย่างเราอ่ะจะหวังพึ่งแต่ผู้ชายไม่ได้นะคะ คุณไม่คิดแบบนั้นหรอ คุณเห็นด้วยใช่ไหมคะพายัพ
แต่มันคือการตัดสินใจของฉันนะคะ
คุณเป็นคนที่มีความสามารถมากๆเลยนะคะ ในตอนนี้ฉันยังไม่อนุมัติให้ลาออก ยังไงลองกลับไปคิดทบทวนดูอีกครั้งได้ไหมคะ
ก็ได้ค่ะ เดี๋ยวฉันจะลองกลับไปคิดทบทวนดูอีกครั้ง
ออกไปทำงานเถอะ
นี่คุณคือคุณขวัญตาบริษัทซับทวีกรุ๊ปนี่ จะรีบไปไหนอะครับ ตัวคุณหอมจัง
นี่คุณ ให้เกียรติฉันด้วยสิ เราไม่ได้สนิทกันขนาดนั้นนะ
ก็ถ้าได้จูบสักนิดแล้วก็ คงสนิทแล้วล่ะ นี่คุณรู้ไหม ตั้งแต่เดือนที่แล้วที่เราเจอกันเนี่ย ผมชอบคุณมาตลอดเลยนะ
นี่คุณ ฉันบอกว่าให้เกียรติฉันด้วยค่ะ
ให้เกียรติเหรอ ให้เกียรติคืออะไรอ่ะ
นั่นคุณสุรชาติใช่ไหมคะ พายัพคะ คุณสุรชาติกับคุณขวัญตาทั้งสองคนเขา
คุณไปทำงานเถอะ ผมจะเข้าบริษัทละ
คุณพายัพ ไม่ได้เจอกันตั้งนานนะ ผมมีเรื่องอยากคุยด้วย พอจะมีเวลาสักหน่อยไหม
สืบประวัติขวัญตาให้ฉันหน่อย
สวัสดีครับคุณขวัญตา
ฮัลโหล สวัสดีค่ะ
คือตอนนี้ที่คอนโดอะครับยังมีของของคุณอยู่ ไม่ทราบว่าคุณจะสะดวกมาเก็บออกไปเมื่อไหร่ครับ
คุณเอาไปทิ้งได้เลยนะคะ
ครับ
จัดการของมันซะ
ครับ
ในเมื่อตัดขาดกันแล้ว ก็ไม่ต้องมายุ่งเกี่ยวกันอีก คุณสุรชาติ คุณเข้ามาในบ้านของฉันได้ยังไงอะ
ก็ ผมอยากจะมาจูจีกับคุณนะสิ
คุณจะบ้าเหรอ แบบนี้เขาเรียกว่าบุกรุก
ผมให้คุณ10 ล้านเลย ทีนี้เนี่ย คุณจะยอมตามใจผมได้หรือยังอะ
ถึงคุณจะให้ฉัน100 ล้านอะฉันก็ไม่มีวันเป็นของคุณหรอกนะ คุณสุรชาติอย่าทำแบบนี้ฉันจะแจ้งตำรวจนะ
แจ้งตำรวจเหรอ งั้นก็แจ้งสิ ดูสิว่าตำรวจจะเชื่อคุณหรือว่าเชื่อผมกันแน่
เออฉันว่านะ คุณให้เวลาฉันหน่อยแล้วกันนะคะ วันเนี้ยฉันรู้สึกว่าฉันไม่ค่อยสบายเลยอะ ถึงเราฝืนกันไปอะวันนี้คุณอาจจะไม่สนุกก็ได้นะ
3 วัน ผมให้เวลาคุณ3 วัน นี่ ที่รัก คุณมีเพื่อนชื่อ จันจิราใช่ไหม
ใช่ค่ะ ทำไมเหรอคะ
ไม่มีอะไรหรอก แต่คุณน่ะ อยู่บ้านรอผมให้ถึงวันนั้นของเราก็แล้วกันนะ
ได้เลยค่ะ แต่ว่า คุณอย่าทำอะไรเพื่อนของฉันนะ
อีก3 วันเนี่ย ผมจะพาคุณไปเที่ยวนะ รับรอง ว่าสนุกแน่นอน
<laughs> คุณหมอคะ ฉันจะอยู่ได้นานอีกแค่ไหนเหรอคะ
โรคหัวใจล้มเหลวอะค่ะมักจะทำให้มือเท้าบวมขึ้นถ้าคุณรอ admit แล้วเปลี่ยนหัวใจก็อาจจะอยู่ได้นานขึ้นนะคะ
แต่คือคุณหมอคะ ฉันไม่อยากนอนโรงพยาบาลค่ะ และฉันก็คิดว่าคงไม่มีหัวใจที่เหมาะกับฉัน เพราะฉะนั้นคุณหมอจ่ายยาให้ฉันก็พอค่ะ
ถ้าเป็นความต้องการของคนไข้ตรงนี้หมอก็คงขัดไม่ได้ค่ะแต่ว่านัดครั้งหน้าอย่าลืมมานะคะ ผลตรวจค่ะ
อย่างมากก็แค่ตายเท่านั้นเอง
วันนี้ที่รักดูสวยมากเลยนะครับ มานี่สิ ผมมีสร้อยจะให้อ่ะ ใส่ให้ผมดูหน่อยสิ
ตอนเต็มมีเฉพาะใน FlexTV